วันนี้เราจะมาทำเมนูอ่อมขี้เหล็กนะคะ แกงอ่อมขี้เหล็กใส่หัวหอยแล้วก็หมูสามชั้น จุกๆ ไปเลย ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำใบยะนางลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ มะกอก เนื้อหมู อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไม่ตายตัวค่ะ ว่าแต่เฮ็ดออกมาแล้วมันแซ่บ ลงไป ขี้เหล็ก ที่เราเตรียมไว้ เต็มหม้อไปเลย พี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่มะกอกเพื่อความเปรี้ยวกลมกล่อม ลูกโดดลงไป พริกลูกโดด ตามด้วยข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวที่เราแช่ในข้าวเหนียว เอามาตำ เคล็ดลับความอร่อยดีละ น้ำล้างครกไม่ต้องทิ้ง เต็มหม้อจุกๆ พี่น้อง จากนั้นเราก็จะมาปรุงนะคะ ปลาร้าลงไป ใส่ไปหลายๆ ลูกปลาแดก ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ยิ่งใส่รสดี ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสสัก 2 ช้อน เกลือ จะคนไปเรื่อยๆ อย่ามันติดกระทะเขาเนาะ เริ่มเดือดแล้วก็ใส่หัวหอยลงไปเลย ใส่หัวหอยลงไปพี่น้อง หัวหอยนี่ก็คือสุกเลยเด้ เฮาต้มแล้วเฮาแกะใส่ตู้เย็นไว้ ยามสิกินเฮาก็เอาออกจากตู้มากินเลย สุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลย อ่อมขี้เหล็กเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ